สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากนะคะ คือเรื่องการประดิษฐ์ตามกฎหมายไทยค่ะ อะไรบ้างที่เรียกว่าการประดิษฐ์ แล้วแบบไหนถึงจะได้คุ้มครองเป็นสิทธิบัตร เคยสงสัยไหมคะว่าไอเดียของเราเนี่ยมันจะเข้าข่ายหรือเปล่า วันนี้เรามีข้อมูลจากเอกสารสิทธิบัตรและการประดิษฐ์ หลักเกณฑ์และข้อยกเว้นมาช่วยไขข้อข้องใจกันค่ะ เราจะมาดูกันว่าหัวใจหลักของการขอสิทธิบัตรคืออะไร แล้วอนุสิทธิบัตรล่ะ ต่างกันยังไงบ้าง แล้วก็มีอะไรที่ขอคุ้มครองไม่ได้เลย เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลย หัวใจสำคัญของการประดิษฐ์ที่จะได้สิทธิบัตรมี สาม ข้อหลักๆ ค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ต้องเป็นสิ่งใหม่หรือ novelty คำนี้เหมือนจะง่ายแต่จริง ๆ แล้วหมายความว่ายังไงคะ ข้อมูลบอกว่าห้ามเคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนเลย ไม่ว่าจะในหรือต่างประเทศ
ใช่ครับ คือประเด็นสำคัญคือคำว่า ไม่เคยเปิดเผยสู่สาธารณะนี่แหละครับ มันครอบคลุมกว้างมากนะจริง ๆ ไม่ใช่แค่ตีพิมพ์ สัมมนา ขาย หรือแม้แต่จัดแสดง หรือมีคนยื่นขอไปแล้วก่อนหน้าทั้งในและต่างประเทศ ก็ถือว่าไม่ใหม่แล้วครับ
อ๋อ ค่ะ ชัดเจนเลยค่ะ ต่อมาข้อที่ สอง อันนี้น่าสนใจ มีขั้นตอนการประดิษฐ์ที่สูงขึ้น หรือ inventive step อันนี้ฟังดูซับซ้อนขึ้นมาหน่อย มันคืออะไรคะ ไม่ใช่แค่คิดอะไรง่าย ๆ ใช่ไหมคะ
หลักการคือเอ่อมันต้องไม่ใช่สิ่งที่คนที่มีความรู้ในสาขานั้นๆ จะคิดขึ้นมาได้โดยง่ายนะครับ ไม่ใช่แค่เอาของเก่ามาผสมกัน หรือปรับเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆ ต้องมีความซับซ้อนหรือก้าวหน้าทางเทคนิคที่แบบเห็นได้ชัด
อืมอือหือ
จุดนี้แหละครับที่ส่งเสริมให้เกิดนวัตกรรมที่มันแตกต่างจริง ๆ ไม่ใช่แค่การปรับปรุงเล็กน้อย
เข้าใจค่ะ และข้อสุดท้ายสามารถประยุกต์ใช้ในอุตสาหกรรมได้ industrial application อันนี้คือต้องผลิตซ้ำได้จริงในเชิงพาณิชย์ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ต้องนำไปผลิตซ้ำในเชิงอุตสาหกรรมได้จริง ๆ มีประโยชน์ไม่ใช่ทำได้ชิ้นเดียวในห้องแลบแล้วจบ ต้องเชื่อมโยงกับการผลิตการค้าได้จริงครับ
โอเคค่ะ ครบ สาม ข้อสำหรับสิทธิบัตรการประดิษฐ์ ทีนี้มาถึงอีกคำที่น่าสนใจ อนุสิทธิบัตร หรือ petty patent ที่ในเอกสารเรียกว่าสิทธิบัตรฉบับย่อย มันต่างจากสิทธิบัตรตัวเต็มยังไงบ้างคะ
ครับ อนุสิทธิบัตรเนี่ยเงื่อนไขมันจะเอ่อผ่อนปรนกว่าครับ คือต้องการแค่ สอง ข้อแรกที่เราคุยกัน คือต้องเป็นสิ่งใหม่ แล้วก็ประยุกต์ใช้ในอุตสาหกรรมได้ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องมีขั้นตอนการประดิษฐ์ที่สูงขึ้น เหมือนสิทธิบัตรตัวใหญ่ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้ว แบบนี้ก็เหมาะกับการปรับปรุงของเดิมให้ดีขึ้นใช่ไหมคะ อย่างเครื่องปอกผลไม้ที่ปรับปรุงใบมีด หรือชั้นวางของที่เพิ่มตัวล็อกใหม่ คือเป็นการพัฒนาที่ดีขึ้นแต่ยังไม่ถึงขั้นซับซ้อนมาก
ใช่เลยครับ เป็นช่องทางให้ความคุ้มครองกับนวัตกรรมที่มีคุณค่าในระดับปรับปรุง หรือความซับซ้อนทางเทคนิคอาจจะยังไม่สูงเท่าแบบแรก
ดีจังเลยค่ะ ที่มีทางเลือกให้หลากหลาย ทีนี้ตรงนี้ละค่ะที่น่าสนใจมากๆ มีบางอย่างที่กฎหมายบอกชัดเลยว่า ไม่ถือเป็นการประดิษฐ์ และขอคุ้มครองไม่ได้เลย มีอะไรบ้างคะ
ครับ ตามข้อมูลที่ดูมานะครับ มีหลายอย่างเลย เช่น เอ่อพวกกฎเกณฑ์หรือทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ อย่างกฎแรงโน้มถ่วงอะไรแบบนี้ แล้วก็ซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ หรือพวกอัลกอริทึมโดยตรง อันนี้ก็ไม่เข้าข่าย หรือสิ่งที่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยศีลธรรม อย่างยาเสพติดอะไรอย่างนี้ พวกพืชสัตว์ หรือสารสกัดจากพืชสัตว์ โดยตรงก็ไม่ได้นะครับ แต่มีข้อยกเว้นนิดหน่อยสำหรับจุลชีพดัดแปลงที่ใช้ประโยชน์ในอุตสาหกรรมได้ และที่สำคัญคือ วิธีการวินิจฉัยบำบัด หรือรักษาโรคมนุษย์หรือสัตว์ อันนี้ก็ยกเว้นครับ
โอ้โห แปลว่าแม้แต่โปรแกรมคอมพิวเตอร์หรือวิธีรักษาโรคก็ไม่สามารถจดสิทธิบัตรในฐานะการประดิษฐ์ได้เหรอคะ
ใช่ครับ คือเหตุผลเบื้องหลังมันก็ต่างกันไป อาจจะเพื่อไม่ให้เกิดการผูกขาดความรู้พื้นฐาน หรือด้วยเหตุผลทางจริยธรรม หรือเพราะลักษณะมันเป็นการค้นพบมากกว่าการประดิษฐ์ในทางเทคนิค อย่างซอฟต์แวร์ก็ไปคุ้มครองทางลิขสิทธิ์แทนครับ
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นการทำความเข้าใจหลักเกณฑ์พวกนี้สำคัญมากเลยนะคะสำหรับใครก็ตามที่กำลังสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ เราก็ได้เห็นแล้วว่าต้องผ่านด่านอะไรบ้างกว่าจะได้สิทธิบัตร มีทางเลือกเป็นอนุสิทธิบัตรสำหรับการปรับปรุง แล้วก็มีบางสิ่งที่อยู่นอกขอบเขตไปเลย
ครับ สิ่งที่น่าสนใจในภาพรวมคือระบบกฎหมายพยายามสร้างสมดุลนะครับ ระหว่างการให้รางวัลแก่นักประดิษฐ์ กับการทำให้สาธารณะยังเข้าถึงความรู้ได้ รวมถึงการคำนึงถึงขอบเขตทางจริยธรรมด้วย ความแตกต่างระหว่างสิทธิบัตร อนุสิทธิบัตร และสิ่งที่คุ้มครองไม่ได้ ก็สะท้อนความพยายามหาจุดสมดุลตรงนี้แหละครับ
น่าคิดตามมากค่ะ